โอ้ย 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 หลุดครับพี่น้องโอ้ย โอ้ย สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขูสุคนครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับกับนากระตูนในช่องแสบนัวขั้วเลาะทงครับผม มื้อนี้ก็สิพาไปตกปลาคือเก่าล่ะครับ มาแก้มือครับ มื้อวานกะ ลอกตัวนี้เกิดอุบัติเหตุเนาะครับเนาะ ขาหลุดตัวนี้ครับขาหลุดโดยกระทันหัน กะ ยังได้แต้มอยู่ครับสองโตเมื่อวาน <laughs> พอได้ไปต้มป่นอยู่ครับเมื่อวานป่นได้ถ้วยบักจ้อยหนึ่งครับผม วันนี้มาแก้มือครับลอกกระสอมเรียบร้อยครับ เหยื่อกะโอเคครับ เดี๋ยวจังไหน ไปชมกันเลยครับ ลุยครับผม โอ้โห กัดครับพี่น้อง พลาดครับพี่น้องกัดแล้ว โอ้ย ไม้นี่ ปลาค่อนข้างระแวงเนี่ยนะครับ โอ้หัวขาดครับพี่น้อง หัวเหยื่อขาดต้องเกี่ยวไม้ครับผมปลาระแวงเพราะว่า เสี้ยนเบ็ดเพิ่นมาหลาย พ่อเสี้ยนเบ็ดมาหลายกะ วัดแน่หลุดแน่ ได้แน่ มันระแวงครับกินกับระแวงอยู่คันเพิ่นกัดนี่ปล่อยโดนบ่ได้ครับค่ายทันที เดี๋ยวรอชมไหมครับผม ค่ายกับพี่น้อง ไล่ไล่ไล่ หลุดครับพี่น้องโอ้ยโอ้ย หางขาดไปพร้อม พลาดไปละ เอาไหมครับ ตกปลา กะอิดล่ะครับ บ่ได้ครับมื้อนี้บ่หมาน ได้เนี่ยมื้อก่อน มื้อนี้ก็หลุดครับหลุดหลายตัว เหยื่อกับขาขาดครับพี่น้องจังไดก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อให้ เป็นกำลังใจกันเด้อครับอัน คลิปนี้ก็พอซ้ำนี่แหละครับฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อครับช่องแสบนัวครัวเราทงครับผมขอบคุณหลายๆครับผม